ไอ้หนึ่งก็บ้าไปเรื่องนึง คุณไม่ให้ฉันเข้า กูแม่มึงเข้าไปเรามึงตำปลือกับกูแม่เข้า เอาปันนี้ว่าเล่นกันไม่โลกวัง เอาปันนี้วะน้องยับไปเลยกับ <coughs> เอาปันนี้ว่าเบากันเล่นกันด้วยคำพูดไม่โลกวังแล้วเล่นกันด้วยอาวุธกันว่า มึงทำเลย กูเจียงหัวมึงไง มึงเลยกง กูเจียงหัวมึง มึงเจียงหัวกูเออ มึงเจียงได้เออมึงเจียงกี่ตีกูเจียงสักสามตีพอกูเจียงสักหมื่นเออเอาแต่ เลยแป๊บเดียวกันนั้น หยัดแม่มได้ลูกควันมาเร็วกูเอ็นเนบอยู่ตีตรงตู้ ก็ลงแล้วไม่ปักเล่งมากอมเขา กูควันสักหมื่นควันเอาแต่ ได้ยมสามตีโปนี่กู <coughs> เอ้ย <coughs> หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ หยัดแม่ไม่ให้ควันสักหมื่นโตกระตามตีตั้งดำอยู่เออ บอกแล้วว่ากูไม่เผลอ บอกแล้วว่ากูไม่เผลอควันไม่เก็ตมือกูไม่เผลออยู่แล้ว ชีว่ากูไม่บรรลัย ชีวากูไม่บรรลัยควันให้ตายก็ไม่เผลอไม่เผลอควันให้ตายก็ไม่เผลอไม่เผลอละน้อง รักข้าเจ้างามเอ้ยว้า แม่มจอที่หลักข้าเจ้างามเอ้ยมันได้กัน ได้แหลงออกนี่ ตำรวจเดียวหน่อยไม่ตายโอ่งแล้วนี่ มึงเอาปันนี้ว่าไอ้เจ๋งกูเอาทำปันนี้จัดตุกไรตำเรือไปหาไม้เจ็บลูกกินไม้กูไปจ้ะ ไม่ได้ไม้เจ็บลูกกินก็ไม้กวาดก็ได้การลูกการกระตุงได้ก็ได้ได้เก็บกวาดคนมา น้อยน้อยไหนงานเรือกันทำไม้เจ็บลูกกินนะ เออนั่นเนี่ยนี่เออได้แล้วโอเคกันนั้น ไม่ดูกล้องเด็กได้โจ้อะไรแก อีตำปลือ อีตำปลือไอ้นู่นยังวิธีกูแหละ <coughs> น้องปลัดปีแกหน้าไปทางโน้นก่อนครับ เออปนั้นเนี่ย <coughs> เอาทีนี้มึงคุยไต ทีนี้คุยตีมึง ตีเลย ตีวันมึง ตีวันกูเออตีกันไปเลยตีกันไม่เจ็บหรอกจีนี่ อีตีบงกูเออเอาอย่าแม่มือเอาเออ ลองได้อย่าแม่ นั่นนี่เลือกปลาชุ่ง อย่าแม่ แหลบลูกไข่ไอ้แวว หัวหน้าตายองจริงกูวะ อีทำไรก็เก็บต่ำเลย กูเย็นแม่นแล้วดิ อีทำไรก็เก็บต่ำกูเออ แล้วกูจะดีดให้ดังผัว แล้วเปิดม่านมองดูอยู่ที่ไหน หนุ่ยตามไว้เปิดผ้า มาเถิดหนู เปิดผ้ายักษ์แล้วหนุ่ยเล็งแล้วแลดู นอนกดคูอยู่ภายใน คอยทั้งปี เห็นมันห้อยต้องแต่งแกว่งไปมาหนุ่ยแกกมันมองดีเลโมเมง พอได้มาดแล้วหนุ่ยเลง คูไม้ไผ่เข้าให้แดง แล้วดีดเลยโอ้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 ย โอ้ว่าเลิกกำยำนี้ป่านนี้จอบยำนะปะเวล่ะ หลักกาเจ้างาม เม็ดแล้วจินลมแล้ว โอ้โหสุดยอดมากพี่หนุ่ย ไม่เกี่ยวกับพี่หนุ่ยทำยังไงไตครับ ไตอะไรไตลูกขี้ครับ ไอ้เลยไตลูกขี้ตีลูกก้อยไง ทีนี้ตายยักษ์ออกมาต่อสู้ ไอ้ยักษ์นั่นตายจักไอ้ยักษ์พี่ไอ้ยักษ์เปรต มึงอยู่ไหนเนี่ยแต่จุกว่าอยู่ ตอนนี้กูพอเลี้ยงมึงไอ้นู่นมายืนอยู่ที่หน้าเมืองแล้วนี่ ตอนนี้กูพอเลี้ยงมึงไอ้เตงมายืนอยู่ที่หน้าเมืองแล้วนี่ ไอ้นู่นอยู่ดีๆเดี๋ยวใจออกไอ้เตงกูยืมเจอคน เจอเอ้า แล้วเจอเตงแม่เอ้ยแล้วกี้เนี่ยเอาปลือเดี๋ยวเราไปเจอกูเดี๋ยวเจอมึงกับปลือแล้วกูกับบ้านมึงมาดมติดกันนี่ ไอ้ยืมรักเดียวละเตงไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์นั่นได้จักไอ้ยักษ์พี่ไอ้ยักษ์เปรตไอ้ยักษ์อุบาทไอ้ยักษ์บาทหลวก มึงอยู่ไหนตอนนี้พอเลี้ยงมึงออกมาตาแล้วไอ้ยักษ์พี่ไอ้ยักษ์เปรตกูไอ้เตงมายืนตั้งมาแล้วอยู่ไหนไอ้ยักษ์เปรตอยู่ออกมา ไอ้ตัวไหนชื่อไอ้เตง ไอ้ตัวไหนชื่อไอ้เตง มันเลยกับเหล็กเดียวมันแรงกับเหล็กเดียว ผมไม่แรงตีเหล็กเดียวมันเลยกับมันยืนโกอยู่คนเดียว มึงใช่ไหมที่ชื่อเตง เอ๊ะ เอ๊ะ บาบาบูบาบาบูบาบูเอ๊ะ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 บาบาบูบาบูบาบู ช่วยหยัดแหม่มช่วย แต่หน่วยมันทำบายถึงอยากกินว่ากูวะทีนี้ แล้วกูตายอ้วมเปล่าไหมอะทีนี้หยัดแหม่ม มันไม่ใจบายกับมันแรงได้อยู่มันใบ มึงใช่ไหมที่พูดไม่ใจผมแรงตีมันนั่นแหละแรง ก็มันใบไม่ใจมันบายนี่มึงใบใช่ไหมครับ กูว่าแล้วสวรรค์ต้องเข้าข้างกูบ้างแหละ ไอ้ว่างไปหยัดแหม่ม แต่เลี้ยงได้แต่คำว่ากับคำเดียวแค่นั้นแหละมาหนังถ้าก็ไม่เจือเหรอเลย
ขยับไปอีกพี่หนุ่ย แกใช่ไหมยักษ์นันทจักร
กูนี่แหละยักษ์นันทจักรมึงเป็นใคร
กูจะมาเอาแม่ของกู
ใครคือแม่มึง
หม่อมแม่สะอาดมณี หม่อมแม่สะอาดมณีอยู่ที่ไหน
หม่อมแม่สะอาดมณี โอ้กูจำได้แล้ว มันเป็นเวลาเกือบจะ55 ปีเข้าไปแล้วที่กูขังสะอาดมณีลืมไว้ที่ไหน คุกมืดแห่งนั้นเนี่ย กูเกือบลืมมาแล้วแต่มึงไม่มาลืมฟื้นไอ้กูลืมแน่ๆ <laughs> มึงอย่าบอกนะ ว่ามึงนี่
ใช่กูคือปราดปรีชา
โอ้โห สวยขึ้นเนี่ย โตขึ้นก็สวยถึงขนาดนี้เนี่ย
ไอ้ยักษ์ทุเรศ มึงเนี่ยรู้ไหมเนี่ยวันนี้กูจะมาล้างแค้นมึง แม่กูอยู่ไหน
ไม่รู้ มึงจะมาทำยังไงกู
กูจะมาฆ่ามึง
โอ้โห ก็ลองดูสิ มนุษย์ตัวเล็กๆแค่นี้ ให้มันรู้ไปสิว่ามันจะสู้จักตัวใหญ่ได้
ก็ลองดู
ได้
เมื่อมนุษย์มาโอนอหรือแม่คนโกมาท้าทาย ต้องการให้ชีวาวายหรือว่ากลายเป็นผี ปราดปรีชามุ่งหน้ามาตานีแล้วทำหน้าที่รบรา อ๋อหรือกากวัน
แน่จริงก็เข้ามา
ก็มาสินะลอยมอลอยลม
โอ้โหใช้วิธีนี้เหรอรอด้วยมั้ง ไป เหยียดแม่มเนี่ยปลักเลยยืนอยู่ไรระวังวางตัวครับไป แน่จริงอย่าหนีสิวะ อยู่ไหนวะอย่าหนีสิวะ
เล่นเตะ เล่นเล่น เล่นเตะ
แม่มไปตั้งบนมาไม่ได้กูคลานก็ดูเลยเออแล้วไอ้ดูแล้วเออ แม่มนะว่าไม่ไหวแล้วไปหน่อยไป ไปหน่อยแล้ว
พี่น้องที่เคารพครับ ต่างคนต่างอยากวิ่งหนีเอาตัวรอดกันทั้งนั้น แต่ว่าอย่างว่าครับท่าน ยักษ์มันโตแต่ตัวจริงแต่สมองมันเล็กครับท่าน มนุษย์ตัวเล็กจริงแต่สมองโต ตอนนี้ ปราดปรีชาทำให้ยักษ์มันหมดกำลังไปทีละนิดทีละนิด
โอ้ย มันอยู่ที่ไหนวะกูเหนื่อยแล้ว มึงอยู่ที่ไหนวะ
กูอยู่นี่ไง
โอ้ย มึงมาอยู่ที่นี่ทำไม
กูจะควักลูกตามไง
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตากู ตากูอยู่ที่ไหน ตากู
เสร็จเรียบร้อย เข้าห้องเสด็จแม่มาแล้วพี่หนุ่ยทางนี้ โอ้ปราดปรีชาช่วยมันนะ ขอบใจมากนะแม่หนูนะ ที่แม่หนูมาช่วยฉัน เสด็จแม่ เสด็จแม่จำลูกไม่ได้จริงๆเหรอคะ อย่าบอกนะว่าเธอใช่ไหมคะเสด็จแม่ ลูกคือปราดปรีชาเจ้าค่ะอ๋อ ปราดปรีชาลูกแม่ เธอเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง ลูกคิดถึงแม่อยู่ทุกวันเลยนะแม่นะ แม่กลับไปอยู่ที่บ้านเมืองของเราเถอะนะแม่ จ้า แม่จ๋า จ้า ลูกอยากถามว่า ระหว่างที่15 ปียักษ์มันพาแม่มาขังเนี่ย ทำไมแม่ไม่ตาย ที่แม่ไม่ตายเนี่ยลูกเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอน่ารักมาก เธอช่วยแม่เอาไว้ เธอชื่ออะไรจ๊ะเธอชื่อว่าทองกวาวจ้ะ
ว้าว เจออะไรกับหม่อมแม่
เธอชื่อว่าทองกวาว
ให้ผมได้มากับหม่อมแม่
เธอเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากนะหนูนุ้ยนะ
ไอ้นั่นนะเดี๋ยวผมต้องการอยู่
ว้า
โจ้ย กูในๆเดี๋ยวกูให้ได้ทั้งสองทีมเลยถึงยิ่งก็ได้ใจก็ดี
เพิ่งเป็นกระเตยอยู่เล็กเดียวนี่
โอ้ไม่เกี่ยวแล้วจะก็มาพบคนช่วยมาลุยตามหมอปลือแล้วกู พี่ได้ใจร้องอื้อฮือไม่รู้ตำปลือไอ้เจอต้นใจ
โบราณ หนูนุ้ยจะรักเขาจริง
กับผมมีรักเขาจริงครับ
รักเขามาก
รักเขามากครับ
ถ้าสมมติว่าหนูนุ้ยทิ้งเขาวันไหนล่ะ
ผมยอมตายกับหม่อมแม่ครับ
พี่หนุ่ยพูดแล้วนะ
ครับผมแรงแล้วครับ บันเดือบเรือผมก็ต้องยอมตายครับ
เอาละหนูนุ้ย ถ้าสมมติว่าหนูนุ้ยพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเรายอมยกให้หนูนุ้ยก็ได้นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าทิ้งเขาเนี่ยเราจะทำอย่างนั้นที่หนูนุ้ยว่าจริงนะ
ได้กับหม่อมแม่
หม่อมแม่มาทางนี้ก่อนเถอะนะ บอกแล้วนะหนูนุ้ยนะเราจะทำจริงๆนะ
ครับ ได้เมียได้ดาวกู เกินเลยกูจัดคืนนี้ตั้งคืนโดยได้เมียตั้งคืนนี้จัด น่าเป็นยังไงนู่นหน่อยนั่งโปนี่จัดเหลือได้เมียตั้งคืนนี้ว้า
อย่าเตียวดีใจไปแล้วตะ
ทองกวาว ทองกวาว
ค่ะ
เก็ดแม่มขั้นโปรหน่อยจริง อย่าแล่ที่ ซอยแล้วเมียกูอย่าเจ้าแล่เลย มันน่าไปด่านู่นไป แล้วกูแล่มั้งเลยอะน้องไปกูนี่ ให้กูแล่มั้งกันกูเก็บที่10 บาทเดี๋ยว กูจกเตยกูอะ ตื่นเต้นเนี่ยจริงก็ไม่รู้ออกมาบรรจุเนี่ยเดี๋ยว ทองกวาว ค่ะ ออกมาพี่หนุ่ยได้ไหมน้อง ค่ะ ออกมาตาน้อง ไอ้หนุ่ย ใจ กูตามจริงนะหนุ่ยนะใจคิดดีแล้ว คิดได้ดีแล้วเอียวอีเตานี่ คิดดีแล้ว <coughs> เอาปันนี้นะหนุ่ยนะกูนานแต่งงานมึงนะว่ากูไม่ได้ไปปันปลือๆกับกูควักตรงทีเดียวเลยนะหนุ่ยนะ ฮะปันปลือๆกับกูมีความทุกข์นะหนุ่ยนะกูไปคนแล้ว ไอ้เลยจริงแรงไม่เข้าใจ ทองกวาวค่ะ เที่ยงอยู่แก่ๆอย่างนั้นเลยเหรอทองกวาวจ๋าจ๋า <coughs> ยับมานี่ได้นะไหมน้อง แก่ๆปีแล้วนี่ จ้า ปีได้กลิ่นลมหายใจของน้องนะ น้องคงจะมีหน้าตาติดพระรสงดงามมาก แต่เดี๋ยวปีอันนาไปถึงปีจะปิดตาแล้วปีจะหอมแก้มน้องเลยนะน้องนะ <coughs> ปีนับ1 ถึง 3นะปีลืมตาเลยนะน้องนะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม อีแอบพลัดบอหัวดอกก่อยเลยไม่ก่อนอยู่แกเอาบัตรดีหัวดอก ก้อย ทองกวาวค่ะ ทองกวาวค่ะ ไปเลย ไป ไปหน่อย ไปอยู่กับน้อง แล้วกูเลี้ยงไม่ได้อยู่ ไหนพี่หน่วยว่าพี่หน่วยแต่งงาน <coughs> บิดมวนกันแล้ว พี่หนุ่ย ใจเย็นๆนะคะพี่หนุ่ยนะที่รักของน้อง <coughs> โอ้เจ็บไปพอ ติดแล้วเนี่ยไอ้เตงเบอร์ ไอ้เตง เออ มานี่ก่อนดิ น้ำยั่วกับปักไม่อยู่แล้ว พอหนังอีเหลือก็ตึงจัด ไซอ่ะ กูขายมึงต่อ 50 บาทเอาจ้ะ เออ ไอ้เปล่าแฟมตันตรองตรอบมันจะกูเอาเดือดร้อนเบอร์ เอาไปเถอะ เอาไปหน่อย ตามใจมึงเลย ไปเถอะ ขึ้นบ้านน้อง โดยยอมเสียอนาคตกับไอ้เฒ่านี้ก็ได้กู ขึ้นบ้านน้อง เท่ง ฝากบอกแม่กูกันนะ กูรักแม่กูที่สุดในโลกเลย เท่งเอ้ย เห็นไหม รู้ไอ้ยัน นี่ก็นิยายจบกันตรงเพียงตรงนี้พี่น้องเอ้ย ขอเสียงตบมือให้กำลังใจนายหนังอีกสักครั้งกับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับที่อยู่นะครับ คืนนี้หากผิดพลาดไปประการใดนะครับ กระผมและเจ้าคณะจะขอรับผิดไว้เพียงผู้เดียวนะครับ ถ้าสมมติว่ามีส่วนดีไว้มั่ง กระผมจะขอยกส่วนดีทั้งหมดให้แก่ท่านเจ้าภาพนะครับ ขอพี่น้องหลับฝันดีทุกคืน มีงานมีการอะไรก็สามารถโทรมาได้ นามบัตรสามารถมาเอาหลังโรงหนังได้นะครับ ต่อเดียวครับ เอาเลยครับ ขอฝากสักบทเพลงนะครับ ก่อนพี่น้องอีกลับบ้านนะครับ เชิญฟังครับพ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากนี้ก็ลาหลบบ้านนะครับ สวัสดีครับ วันตาขอกราบลาแฟนทั้งหลาย กราบลาแฟนหญิงแฟนชาย ที่มาให้กำลังใจ ดีหรือไม่ดีผมทำเท่าที่ทำได้ ผิดพลาดต้องขออภัย ขอบคุณหญิงชายที่มาดู ขอบคุณเจ้าภาพผมแสนซึ้งซาบในน้ำใจ ให้หนังชายป้อได้รับใช้ ขอบคุณที่ได้อุ้มชู หลายคนช่วยเชียร์ หลายคนมาช่วยกันดู ช่วยกันผลัก ช่วยกันชู ให้หนังลุงอยู่คู่ปากใต้ แต่ค่ำคืนนี้เห็นทีผมต้องอำลา ลุงป้าน้าอา ท่านจะได้หลับใหล นอนหลับฝันดี มีสุขปลอดโรคปลอดภัย หากคิดสิ่งไหน ให้ได้สมปรารถนา เบอร์ 0874772919 โทรมาตาน้องสาวผมจะเข้ามาหา ส่วนค่ำคืนนี้เห็นทีต้องอำลา สาวแก่แม่หม้ายแฟนจ๋า โอกาสหน้าค่อยมาพบกัน สุขสมหวังเป็นของพ่อแม่ทุกพี่น้องทุกคนนะครับ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้เงินแสน วันที่ 16 หากถูกเบอร์ก็รับหนังกันบ้างนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ แต่ค่ำคืนนี้เห็นที่ผมต้องอำลา ลุงป้านาอา ท่านจะได้หลับไหล นอนหลับฝันดีมีสุขปลอดโรคปลอดภัย หากคิดสิ่งไหนให้ได้สมปรารถนา เบอร์ 0874772919 โทรมาตาน้องสาวผมจะเข้ามาหา ส่วนค่ำคืนนี้เห็นทีต้องอำลาสาวแก่แม่ไม้แฟนจ๋าโอกาสหน้าคอยมาพบกัน